สวัสดีค่ะ ท่องแชร์วันฮาวสวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะเรามาเรียนภาษาจีนกับเหล่าซือนะคะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะปิดเทอมกันไปนานเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาเรียนภาษาจีนกันนะคะ หวังว่านักเรียนจะไม่ลืมภาษาจีนนะคะอ่าทีนี้นักเรียนมาดูสไลด์แรกของเราก่อนนะคะ สไลด์แรกนะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าออกเสียงอย่างไรคะนักเรียนออกเสียงอย่างไรคะ快乐学汉语อ่า快乐学汉语แปลว่าสนุกสนานเรียนภาษาจีนนั่นเองนะคะอ่าวันนี้นะคะจะเป็นบทใหม่นะคะนักเรียนบทใหม่นะอ่าแต่เนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะต่อจากครั้งที่อ่าของเทอมที่แล้วนิดนึงนะคะให้นักเรียนตั้งใจอ่าฟังคลิปของเราซื้อและดูคลิปของเราซื้อนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีงานท้ายคลิปด้วยนะคะอ่าโอเคค่ะบทนี้ของเรานะคะจะเป็นชื่อบทว่า 我的爱好是听音乐我的爱好是听音乐แปลว่างานอดิเรกของฉันคือฟังเพลงนั่นเองนะคะคำว่า 听音乐เนี่ยแปลว่าฟังเพลงนะคะส่วนวันนี้นะคะบทนี้จะเกี่ยวกับงานอดิเรกนะคะก็จะมีคำศัพท์ที่เกี่ยวกับงานอดิเรกหลายคำอยู่นะคะคำว่างานอดิเรกนะคะภาษาจีนออกเสียงว่าอ้ายฮ่าว อ้ายฮ่าวแปลว่างานอดิเรกนะคะอ่ะทีนี้ค่ะหนังสือแบบเรียนกับแบบฝึกหัดก็ยังเป็นเล่มเดิมนะคะให้นักเรียนเตรียมไว้เลยนะคะถ้าใครยังไม่ได้ไปหยิบหนังสือมาก็ไปหยิบมาก่อนนะคะอ่าถ้าใครมีหนังสืออยู่แล้วค่ะเปิดหนังสือแบบเรียนก่อนนะคะไปหน้าที่ยี่สิบสามค่ะเปิดหนังสือแบบเรียนไปหน้าที่ยี่สิบสามนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาเรียนคำศัพท์กันก่อนนะคะแล้วเราก็จะมาเรียนหน้าที่ยี่สิบสองกลับมาอีกทีหนึ่งนะคะเพราะหน้าที่ยี่สิบสองนั้นจะเป็นประโยคนะคะเดี๋ยวต้องเรียนคำศัพท์ก่อนนะจะได้เข้าใจประโยคมากยิ่งขึ้นนะคะอ่านักเรียนเปิดไปหน้าที่ยี่สิบสามยังคะอ่ะถ้าเปิดแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูคำศัพท์คำที่หนึ่งถึงเจ็ดก่อนนะคะอ่าด้านล่างก็จะเดี๋ยวพอหนึ่งถึงเจ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาเรียนคำศัพท์เสริมนะคะอ่าคำว่าคำศัพท์ภาษาจีนออกเสียงว่าเชิงสือเชิงสือแปลว่าคำศัพท์ค่ะนักเรียนอ่าคำศัพท์คำแรกคำเหมือนเมื่อกี้เลยที่เราซื้ออธิบายไปนะคะคำว่าอ้ายห้าวอ้ายห้าวแปลว่างานอดิเรกค่ะต่อไปนะคะคำนี้ค่ะเมื่อกี้ก็อธิบายไปแล้วเรียบร้อยนะคะคำนี้ก็คือคำว่าทิ้งอินเย่ 听音乐แปลว่าฟังเพลงนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สามนะ อ่านว่า画画แปลว่าวาดภาพนะคะ คำนี้มันสองคำซ้ำกัน อีกคำหนึ่งจะม้วนลิ้นนะคะ画画แปลว่าวาดภาพนะคะ ต่อไปคำที่สี่ค่ะ看书看书แปลว่าอ่านหนังสือนะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้านะคะ唱歌唱歌แปลว่าร้องเพลงค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่หกนะคะ คำที่หกนะคะ上网上网แปลว่าใช้อินเทอร์เน็ตหรือว่าเล่นอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ玩游戏玩游戏แปลว่าเล่นเกมนะคะ ในทั้งคำศัพท์ทั้งหมดเจ็ดคำตอนนี้นะคะ นักเรียนนะคะ งานอดิเรกของนักเรียนเนี่ยจะเป็นในคำไหนมากที่สุดคะอ่าเราเราอาจจะเป็นช่างหว่างไหมคะอ่าหรือเป็นอ่าฟังเพลง听音乐อ่าอ่าใช้อินเทอร์เน็ต อันนี้ทุกคนต้องใช้อ่าใช้กันอยู่แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวนักเรียนออกเสียงตามหลอซื่อนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก่อนจะไปคำศัพท์เสริมนะอ่ะนักเรียนพร้อมไหมคะ มาดูคำแรกกันก่อนนะคะ ออกเสียงตามหลอซื่อนะคะ爱好跟我读一下爱好很好ต่อไปค่ะ ข้อที่สองนะคะ听音乐听音乐ออกเสียงเลยค่ะอ่า很好ต่อไปค่ะ ข้อที่สามนะคะ画画画画อ่า画画แปลว่าวาดภาพนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ออกเสียงว่า看书看书อ่าออกเสียงเลยนะคะ看书อ่า看书แปลว่าอ่านหนังสือนะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ ออกเสียงนะคะ唱歌อ่า跟我读一下唱歌เก่งมากค่ะ很好ต่อไปค่ะ ข้อที่หกนะคะ上网上网อ่าเก่งมากค่ะ ต่อไปคำสุดท้ายค่ะ玩游戏玩游戏อ้าว非常好เยี่ยมมากค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์เสริมนะยังยังอยู่ในหน้าที่ยี่สิบสามนะคะ ยังอยู่ในหน้าที่ยี่สิบสามแต่เป็นด้านล่างนะคะอ่าคำศัพท์เสริมจะอยู่ด้านล่างที่จะมีรูปภาพด้วยนักเรียนดูไปกับดูรูปไปในหนังสือแล้วก็ดูคำศัพท์ไปอ่ากับเราซื้อลงหน้าจอได้เลยนะคะอ่ะคำแรกนะคำนี้แปลว่าขี่จักรยานค่ะนักเรียนอ่าขี่จักรยานนะคะ อ่านว่าฉีจื่อสิงเชอฉีจื่อสิงเชอแปลว่าขี่จักรยานค่ะนักเรียนออกเสียงตามเราซื้อนะคะฉีจื่อสิงเชอ อ่า很好ต่อไปค่ะ ข้อที่สองนะคะ จะเป็นคำนี้ค่ะ แปลว่าถ่ายภาพนะคะ หรือว่าถ่ายรูปนั่นเองนะ อ่า นักเรียนคะเดี๋ยวเราซื้อจะอ่านให้ฟังแล้วนักเรียนก็ออกเสียงตามด้วยนะคะคำนี้ออกเสียงว่าพายเจ้า พายเจ้า อ่า นักเรียนออกเสียงเลยนะคะพายเจ้า อ่า很好ต่อไปข้อที่สามค่ะ คำนี้นะคะชื่อหยางฉงวู่ชื่อหยางฉงวู่แปลว่าเลี้ยงสัตว์นั่นเองนะคะ บ้านใครมีแมวมีสุนัขนะคะ ก็จะใช้คำนี้นะคะชื่อหยางฉงวู่อ่านักเรียนออกเสียงตามเราซื้อนะคะชื่อหยางฉงวู่ อ่าเฟยฉางหาวต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่นะอ่าคำนี้แปลว่าอ่านการ์ตูนค่ะนักเรียนอ่านการ์ตูนนะคะ อ่านว่าตูม่านฮว่า ตูม่านฮว่าอ่าแปลว่าอ่านการ์ตูนนักเรียนออกเสียงตามเราซื้อนะคะตูม่านฮว่า เก่งมากค่ะตูม่านฮว่าแปลว่าอ่านการ์ตูนนะคะอ่าวันนี้นะ ได้เรียนรู้คำศัพท์กันไปแล้วเกี่ยวกับงานอดิเรกนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกพูดเป็นประโยคกันนะคะ ประโยคก็ไม่ยากเลยนะคะเราซื้อนะอาจารย์ให้นักเรียนฟังนะ นักเรียนเปิดอาย้อนกลับมาดูหน้าที่ยี่สิบสองนะคะ จะมีประโยคทั้งหมดนะคะห้าประโยคค่ะห้าประโยคนะคะ อ่ะนักเรียนมาดูประโยคแรกก่อนนะคะ ดูประโยคแรกนะ ประโยคแรกในหนังสือกับในอ่าสไลด์เนี่ยเหมือนกันนะคะ เรียงตามลำดับลงมาเลยนะคะอ่ะประโยคที่หนึ่งนะคะ ออกเสียงว่า你的爱好是什么你的爱好是什么แปลว่างานอดิเรกของเธอเนี่ยคืออะไรนะคะ หรือว่าจะเป็นงานอดิเรกของคุณคืออะไรนะคะ ได้หมดนะคะ เพราะว่านี่เนี่ยแปลว่าเธอก็ได้หรือว่าคุณก็ได้นั่นเองนะคะอ่าถ้าจะถามใครนะคะ ว่างานอดิเรกของคุณหรือว่าของเธอคืออะไรก็ใช้ประโยคนี้ได้เลยนะคะ你的爱好是什么你的爱好是什么อ่าอันนี้นะคะมันจะเป็นบทสนทนานะคะอ่าก็จะเป็นเด็กสี่คนคุยกันนะนักเรียนนะอ่าคนนี้ก็ผู้หญิงเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ถามว่างานอดิเรกของคุณเนี่ยคืออะไรนะ เด็กผู้ชายก็พูดว่า我的爱好是听音乐อ่า我的爱好是听音乐你呢อ่าประโยคนี้นะคะแปลว่างานอดิเรกของฉันเนี่ยคือฟังเพลงนะ แล้วก็ถามว่าคุณล่ะหรือว่าเธอล่ะนั่นเองนะคะ งานอดิเรกของฉันคือฟังเพลงแล้ว แล้วคุณล่ะหรือว่าแล้วเธอล่ะนะ มีการถามกลับไปอีกทีนึงนะคะ我的爱好是听音乐你呢อ่าต่อไปค่ะเด็กผู้หญิงตอบกลับมาว่า我的爱好是画画和看书อ่า画画เมื่อกี้ก็จะเป็นคำศัพท์ที่เราเจอไปใช่ไหมคะ แล้วก็คำว่า看书ก็เจอไปแล้วนะคะ画画แปลว่าวาดภาพและ看书แปลว่าอ่านหนังสือนั่นเองนะคะ อ่าประโยคนี้แปลว่า งานอดิเรกของฉันคือวาดภาพและอ่านหนังสือนะคะอ่าต่อไปค่ะจะมีเด็กผู้หญิงคนก็ตอบมาเหมือนกันนะคะว่า我的爱好是唱歌我的爱好是唱歌แปลว่างานอดิเรกของฉันคือร้องเพลงนะคะอ่าทีนี้ค่ะ มาดูสุดท้ายนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้บอกว่า我的爱好是上网和玩游戏我的爱好是上网和玩游戏อ่าประโยคก็มีตามนี้คำศัพท์ก็ได้เรียนกันไปแล้วนะคะ ในเมื่อกี้เลยนะอ่าประโยคนี้แปลว่างานอดิเรกของฉันคือเล่นอินเทอร์เน็ตและเล่นเกมนั่นเองนะคะ เล่นอินเทอร์เน็ตหรือว่าใช้อินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ ความหมายเดียวกันนะคะอ่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะวันนี้ประโยคและคำศัพท์นะคะ นักเรียนอาจจะคุ้นเคยกันมาแล้วนะคะอ่าในส่วนของคำศัพท์นะ บางคำศัพท์เนี่ยอย่างเช่นอ่า看书唱歌อ่า画画หรือว่า听音乐นักเรียนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะคะ ส่วนคำว่าอ้ายห้าวเนี่ยแปลว่างานอดิเรกนะคะอ่าทีนี้ค่ะนักเรียนค่ะ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดค่ะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันนะคะ แล้วอ่าจะมีบางแบบฝึกหัดที่นักเรียนทำเองได้นะคะอ่ะเดี๋ยวนักเรียนดูแบบฝึกหัดที่หนึ่งก่อนนะคะ หน้าที่สิบเจ็ดนะคะ หน้าที่สิบเจ็ดนะ เปิดไปดูก่อนนะ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะคะอ่าแบบฝึกหัดที่หนึ่งเนี่ย นักเรียนต้องทำเองนะคะ เพราะว่าคำศัพท์เราซื้อก็อธิบายไปแล้วนะคะ ในต้นคลิปนะคะคำศัพท์อันนั้นนะคะ ก็มานำมาตอบอ่ามาทำในแบบฝึกหัดแบบฝึกหัดที่หนึ่งนี้นะคะอ่าในแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะ ถ้านักเรียนเปิดเจอแล้วนะคะ หน้าที่เจ็ดนะอ่าเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ ฟังแล้วเติมเครื่องหมายวรรณยุกต์นั่นเองนะคะ ก็นักเรียนก็ได้ฟังเราซื้ออธิบายเรื่องคำคำศัพท์ไปแล้ว นักเรียนก็แค่เอาวรรณยุกต์หรือว่าเสียงนั่นเองนะคะ ที่เป็นเสียงที่หนึ่งเสียงที่สองเสียงที่สามและเสียงที่สี่นำมาเติมบนพินอินนะคะ ที่เขาให้มานะ พินอินที่เขาให้มานะ นักเรียนนะเขาเนี่ยยังไม่ได้ใส่ เขายังไม่ได้ใส่วรรณยุกต์หรือว่าใส่เสียงมาให้นะคะ ให้นักเรียนเป็นคนเติมเองนะไม่ยากเลยค่ะ ถ้านักเรียนเนี่ยจำที่คลิปต้นคลิปที่เราซื้ออธิบายไปไม่ได้ นักเรียนก็เปิดหนังสือได้นะคะ อยู่ในหน้าที่ยี่สิบสามหมดเลยค่ะ หน้าที่ยี่สิบสามหมดเลยนะคะคำตอบนะที่เป็นวรรณยุกต์ก็อยู่หน้าที่ยี่สิบสามหมดเลยค่ะนักเรียนนักเรียนอันนี้นักเรียนไปทำเองนะ ต่อไปค่ะ เปิดไปอีกหน้าหนึ่งค่ะ จะเป็นหน้าที่อ่าสิบแปดค่ะนักเรียน จะเป็นหน้าที่สิบแปดนะคะ จะเป็นหน้าที่สิบแปดอ่าหน้านี้นะ นักเรียนเปิดเจอไหมคะ หน้านี้จะมีทั้งสองแบบฝึกหัดนะ อ่า แบบฝึกหัดที่สองและแบบฝึกหัดที่สาม เดี๋ยวทำทั้งสองแบบฝึกหัดนะคะ อ่า แบบฝึกหัดที่สองก่อนนะคะ นักเรียนเขาบอกว่าให้นักเรียนฟังที่เราซื้อพูดนะ แล้วเขียนพยัญชนะหรือสระที่ได้ยินนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะเติมพยัญชนะและสระให้นักเรียนเลยนะคะ นักเรียนก็เอาที่ในสไลด์นะคะ ไปตอบลงในแต่ละข้อให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนต้องดูข้อดีๆนะคะ เดี๋ยวจะสับสนและทำให้คำตอบผิดนะคะ อ่า คำสั่งเขาบอกว่าทิ้งเหล่าชื่อเทียนเสียเชิงหมูเหอยื่นหมูอ่า นักเรียนนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ มีสิบข้อนะในนี้ไม่ยากเลยนะคะ แค่เติมแค่ไม่กี่ตัวเองนะคะ อ่า ข้อที่หนึ่งค่ะ เติมตัว h เราจะอ่านว่า ho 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 คำนี้แปลว่าหลังค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะ ข้อที่สองนะคะ เติมตัว t หรือว่าเธอนั่นเองนะคะ อ่านว่าทิ้ง ทิ้ง แปลว่าฟังค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สามค่ะ เติมตัวนี้เลยนะคะ อ่านว่าเย่ เย่ เย่นะคะ แปลว่าบทเพลงนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเติมเลหรือเติม l เข้าไปเนี่ยนะคะ จะอ่านว่าเหรียญ เหรียญนะคะ แปลว่าใบหน้านั่นเองนะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ถ้าเราเติมตัว c หรือว่าอ่า c เข้าไปนะคะ จะอ่านว่าอ่าเชอ เชอ แปลว่ารถนะคะ คำนี้นะ นักเรียนตอบเหมือนที่เราซื้อใส่ไปให้เลยนะคะ อ่านำคำตอบนี้ไปใส่ลงในหนังสือแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ มาดูต่อไปค่ะ ข้อที่หกนะคะ ข้อที่หกนะ นักเรียนเติมอ่าสระและวรรณยุกต์ตามเราซื้อเลยนะคะ คำนี้ถ้าเติมแล้วจะอ่านว่าหว่าง หว่าง อ่า หว่างอันนี้แปลว่า อ่า เล่นอินเทอร์เน็ตหรือว่าตาข่ายก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ เติมคำนี้นะคะ เติมสระตัวนี้เลยนะคะ อ่านว่าตี้ ตี้ ตี้แปลว่าลำดับที่นะคะ ลำดับที่หรือว่าแปลว่า อ่า ลำดับที่นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่แปดนะคะ นักเรียน ข้อที่แปดเติม อ่า สระนี้และเติมวรรณยุกต์ตามนี้เลยนะคะ อ่านว่าเทียน เทียน อ่า เทียนแปลว่าวันค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะ เติมตามนี้นะคะ อ่านว่า อ่า เจ้า เจ้า อ่า เจ้าคำนี้มาจากคำว่าพายเจ้านะคะ แปลว่าถ่ายภาพนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สิบนะคะ อ่าน อ่า คำนี้ถ้าเติมสระแบบนี้และวรรณยุกต์แบบนี้จะอ่านว่าข่าน ข่าน แปลว่าดูหรือว่ามองนั่นเองนะคะ อ่า นักเรียนก็ตอบตามนี้เลยนะคะ นักเรียนดูเลขข้อดีนะคะ เดี๋ยวจะตอบผิดนะ อ่า ถ้านักเรียนเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนดูแบบฝึกหัดที่สามค่ะ ที่อยู่ด้านล่างนะคะ ในหน้าเดียวกันนะ หน้าที่สิบแปดนะคะ คำด้านล่างนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเขียนทับเส้นขีดที่สามของตัวอักษรจีนต่อไปนี้นะ นักเรียน อันนี้ไม่ยากเลยค่ะ นักเวลานักเรียนเขียนมันมันจะมีลำดับเส้นนะคะ เราหรือว่าลำดับขีดที่เราบอกอ่าเราเคยอธิบายให้ฟังแล้วนะคะ อ่ะ นักเรียนดูคำนี้เลยค่ะ คำนี้อ่านว่าห่าว ห่าวอ่า ดูให้ตรงตัวด้วยนะคะ และนักเรียนขีดทับเหมือนตัวอย่างเลยนะคะ อันนี้นะ ตัวอย่างก็จะเขาจะขีดตรงตรงนี้เนี่ย เห็นไหมคะ ตรงหน้าจอเราซื้อและในหนังสือก็เหมือนกันนะ ต่อไปนะคะ คำอีกคำหนึ่งที่เราต้องเติมเองนะคะ นักเรียนใช้สีก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นดินดินสอ ถ้าใช้ถ้าใช้เป็นดินสอเนี่ย เส้นมันอาจจะเล็กนะคะ ถ้าใช้เป็นสีเนี่ย เส้นมันอาจจะหนากว่า และทำให้เราไม่ต้องเขียนหลายรอบนะคะ คำต่อไปค่ะ อ่านว่าขั้นค่ะนักเรียน ขั้นแปลว่ามองหรือดูนะคะ นักเรียนขีดเส้นในกรอบสี่เหลี่ยมที่เราซื้อ ใส่ไว้ในสไลด์นะคะ ขีดเส้นเส้นนั้นนะคะ ต่อไปค่ะ คำนี้ค่ะ อ่านว่าทิ้งค่ะ ทิ้งแปลว่าฟังนะ ขีดเส้นนี้ค่ะ ต่อไปค่ะคำว่าเลอเลออ่า เลอนะคะขีดเส้นตรงนี้เลยนะคะ อย่าลืมมีตะขอด้านล่างด้วยนะคะ ต่อไปค่ะคำนี้อ่านว่าหวาน หวาน อ่า ขีดเส้นนี้นะคะ อันนี้คือเส้นลำดับที่สามนะ ต่อไปค่ะ เกออันนี้ขีดเส้นนี้นะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ นักเรียน อ่า จะเป็นแบบนี้นะ ต่อไปค่ะ คำนี้คำว่าหว่าง เมื่อกี้เราสื่ออธิบายไปแล้วนะคะ ขีดเส้นนี้ค่ะ อ่า ต่อไปค่ะคำว่าชู ชูแปลว่าหนังสือนะ ขีดเส้นตรงกลางนะคะ อ่า แบบนี้เลยค่ะ อ่า นักเรียนก็ขีดเส้น อ่า ให้ตรงกับที่เราซื้อให้ไปนะคะ อ่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ งานของเราซื้อนะคะ วันนี้มีสามงานค่ะ อ่า มีสามแบบฝึกหัดนะ แบบฝึกหัดที่หนึ่งที่สองและที่สามนะคะ อ่า นักเรียนก็ได้ทำกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในแบบฝึกหัดที่สองและที่สามนะ ส่วนแบบฝึกหัดที่หนึ่งเนี่ยก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนก็สามารถทำเองได้นะ ถ้าใครนะคะ หาไลน์ของเราซื้อไม่เจอ หาแชทของเราซื้อไม่เจอ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นอ่าไลน์ของเราซื้อนะคะ อ่า นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านส่งเราซื้อด้วยนะคะ ไม่ยากเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ภาษาจีนของเราซื้อเนี่ยก็มีเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้再见ค่ะ